ถ้าอธิบายหรือพูดแล้ว พี่จะไล่ลำดับคีย์เหมือนโดเรมีฟาซอลลาทีโด
เออ
เลิกกันแล้ว
ยังเป็นโดอยู่
ไม่แล้วยังไงทำไมเราเลิกเขาทำไม
เข้ากันไม่ได้
เริ่มเป็นเรละ
กลับไปคืนดีได้ไหมล่ะยังไงชอบเขาเหลือเกินคนนั้นน่ะ
ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้
โอ้ยอันนี้ข้ามไปฟาแล้วมั้งเนี่ยแต่ลุงว่าเขาก็เป็นคน
เขาตายไปแล้วค่ะ
ทำไมมันขึ้นโดสูงตรงกูล่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะคุณหนูคะวันนี้ความหนักจาก10สายของเราหนักไหมหนึ่งเต็ม10หนักไหม
<laughs> หนักค่ะ
อ่ะหนูมาเลยมาเลย
งั้นเราหนูอายุเท่าไหร่จ๊ะ
21ค่ะ
หนู 21
โอ้ยยังเด็กอยู่เลย หนูจ๋าวันนี้มีอะไรมา
คือเราจะทำยังไงให้ครอบครัวเรา move on จากแฟนเก่าเราได้คะ
โอ้
ครอบครัวยังอยากได้แฟนเก่าอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นเล่ารายละเอียดแฟนเก่าที่ทำให้ครอบครัวของเรา move on ไม่ได้มาหน่อย
คือเขาเป็นคนที่เข้าหาผู้ใหญ่เก่งอะค่ะ แล้วก็เป็นคนพูดเก่ง ชอบเข้าหาผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นเหมือนแบบถ้ามองเผินๆก็จะเป็นคนที่อ้อนที่ประจบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผู้ใหญ่ก็จะชอบ และทีนี้พอเราเลิกกับเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรามีแฟนใหม่ แฟนใหม่เราดันเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลย เป็นคนนิ่งๆ ที่บ้านเราก็เลยติดภาพจำแฟนเก่าไปเลยอะค่ะ
ค่ะคบกันนานไหมคะ
เกือบ3 ปีค่ะ
โอเค
แฟนเก่า 3 ปีแฟนใหม่ล่ะครับ
8 เดือนจะเข้า9 เดือนแล้วค่ะ
เราเลิกกับแฟนเก่าเหตุผลคืออะไรคะ
เข้ากันไม่ได้อะค่ะ
ก็คือเราเข้ากับเขาไม่ได้แต่ว่าที่บ้านเราก็ดันเข้ากับเขาได้เหลือเกินอ่ะงั้นกลับมาที่ปัจจุบันก่อนแล้วพอพ่อแม่เนี่ยไม่โอเคกับแฟนใหม่เขาแสดงออกยังไงคะ
พ่อแม่ก็จะนิ่งๆอะค่ะ ส่วนมากคนที่แสดงออกจะเป็นยายนะลุงป้าอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
โห
แสดงออกไงคะ
ถ้าตอนเลิกแรกๆก็คือถามว่าทำไมแบบคนเก่าไม่มาคนเก่าไม่มาทำไมแบบทำไมวันนี้ไม่ชวนมาด้วยล่ะอะไรอย่างเงี้ยถามที่
ถามต่อหน้าคนใหม่ไหม
ตอนนั้นไม่ได้พาคนใหม่เข้าบ้านไปด้วยค่ะเขาก็จะถามแบบบางทีถามจี้จนเราก็หงุดหงิดอะเนาะเราก็เงียบๆไปเลยเพราะถ้าแบบตอบจะกลายเป็นเราแบบไปอาละวาดใส่เขาอะ
อืม
โอเคแล้วพ่อแม่เราไม่ได้มีอาการรุนแรงเท่ากับญาติญาติคนอื่นนะ
เขาเหมือนก็อยากรู้เหมือนกันแหละแต่เขานิ่งเขาก็
อืม
ก็ยังรักษาอาการ
กลัวเราไปหงุดหงิดใส่เขาถ้าเขาถามจี้เหมือนญาติญาติเรา
โอเคค่ะก็
อืมอืมอืม
ทำไมแฟนเก่าไม่มาก็ตอบไปว่าเลิกกัน
ดู อืม ใช่
หนูตอบไปแล้วแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบพยายามสงสัยพยายามจะถามว่าแบบทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะถามว่าทำไมแล้วก็ยายก็ไปบอกให้ป้ามาคุยกับเราให้เราไปคืนดีกับแฟนเก่า
ก็เป็นเรื่องราวของผู้ใหญ่รอบตัว
อืม
รวมถึงป้าป้าน้าน้าลุงลุงที่มีความหวังดีกับเราวงเล็บจนเกินไปอีกแล้วเอาเป็นว่าอันนั้นเราเข้าคำถามได้เลยดีไหมคะคุณหนูหรือว่ามีรายละเอียดเรื่องราวอะไรที่อยากจะแชร์อีก
ได้ค่ะ
นั้นคำถามก็คือทำยังไงให้ญาติของเรา move on จากแฟนเก่ายังเป็นคำถามเดิมกับที่คุณหนูปักเอาไว้ตอนแรกใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็เปิดใจรับแฟนใหม่ด้วยอะค่ะ
โอเค อ่ะมาฟังใครก่อนคะมีพี่ลูกกอล์ฟพี่หอมพี่เผือกค่ะ
พี่หอมก่อนก็ได้ค่ะ
แฟนใหม่เคยพาเข้าบ้านยังคะ
เคยแล้วค่ะ
เราปฏิกิริยาพ่อแม่เป็นยังไงก็คือเฉย
พ่อแม่เขาก็จะยิ้มอะค่ะแต่ถ้าพาไปไหว้คนอื่นที่นอกจากพ่อแม่เขาก็จะหน้านิ่งหน้างองอหน่อยแล้วก็จะนิ่งๆใส่ส่วนแฟนใหม่เราก็คงคิดว่าเขาคงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละแต่เราอะเคยเห็นว่ากับแฟนเก่าเราอะที่บ้านเราไม่ได้เป็นอย่างนี้
คือพี่อ่ะเป็นสายแรงอ่ะ
มาแล้วว่าแล้วอิซาเบลล่า
เอาละมาเริ่มไปแรงไป
ไม่ว่าพ่อแม่พี่ป้านะอาอะไรก็ช่างอะไรเงี้ยพี่ถ้าอธิบายหรือพูดแล้วพี่จะไล่ลำดับคีย์เหมือนโดเรมีฟาซอลลาทีโด
อืม เออเออเออ
ถ้าแบบคนนั้นไม่มาเลิกกันแล้ว
ยังเป็นโดอยู่
อ่ะฉันเป็นป้าข้างบ้านได้ไหมอ่ะ เอาลองไหม
ลองสิลองถามไม่หยุดนะ
อ่ะแล้วฟังอีกครั้งหนึ่งไม่แล้วยังไงทำไมเราเลิกเขาทำไม
เข้ากันไม่ได้
เริ่มไปเรละเริ่มมาโน้ตเร
กลับไปคืนดีได้ไหมล่ะยังไงชอบเขาเหลือเกินคนนั้นน่ะ
ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้
โอ้ยอันนี้ข้ามไปฟาแล้วมั้งเนี่ย
อ่ะลองเป็นลุงมาบ้าง
แต่ลุงว่าเขาก็เป็นคน
เขาตายไปแล้วค่ะ
ทำไมมันขึ้นโดสูงตรงกูล่ะ เคยหรือยัง
พี่ก็จะถามเหตุผลว่าพูดเพื่อ
อืม
ถามเพื่อ
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
เห็นก็คือมา
โอ้โห นี่เรื่องจริงด้วยนะนี่ไม่ได้
ใช่นะ
เรื่องจริงเรื่องจริงจริง
พูดเล่นนะนางเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำนะนี่คือเหตุการณ์จริงนะ
แล้วเชื่อไหมว่าที่บ้านก็ไม่หยุด <laughs> แม่กูก็ไม่หยุด มึงเชื่อป่ะ
เอาแล้วทำไงอ่ะ
อ้วนกินจนเลขาบอกว่าแม่ก็ไม่คิดจะเรียนรู้นิสัยพี่หอมเลยเนาะก็จะถามเรื่องอะไรที่มันจี้จี้อ่ะชอบ
อืม
อืมอืม
จี้จี้แต่ว่ามันก็จะเบาบางลงคือพี่ก็จะทำให้รู้แบบรู้ไปเลยว่าอย่าถามเรื่องนี้อีกพูดยังไงก็ได้ให้นี่เป็นครั้งสุดท้ายของการถามถึงคนนี้เราเป็นเบอร์นั้นหรือเปล่าล่ะ <laughs> เราทำได้แค่ไหนอย่างนี้ดีกว่า
พี่หอมแป๊บหนึ่งกล้องช็อตเลยตอนเนี้ยมันเป็นพลังจนกล้องพังไปเลยอะซีนเมื่อกี้มันเป็นซีนอารมณ์ไง
แต่มันเป็นเรื่องจริงนะคือพี่ไม่รู้ว่าหนูสามารถไปได้เลเวลไหน คือบ้านพี่มันต้องเลเวลนั้นเพราะด้วย character ของพี่ด้วยแหละแต่ว่าถ้าหนูคิดว่าสุดได้แค่ไหนหนูจัดสุดของหนูไปเลยค่ะเพื่อให้นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะถามเรื่องนี้
อืม
รู้ไปแล้วได้อะไร
อ่ะอันนี้เป็นพี่หอม
อะไรอย่างนี้ก็คือของพี่เนี่ยก็ถ้ามันรู้สึกว่าทำไม่ได้ก็กองไว้ไม่ต้องฟังไปฟังคนอื่น
นะ อ่ะเหลืออีก2คนฟังใครต่อดีคะ
พี่เผือกค่ะ
โอเคเรื่องของแฟนเก่าเห็นด้วยกับหอมทุกอย่างเลยว่าไอสิ่งที่เรากลัวว่าเรากลัวจะไปอาละวาดใส่เขาอะไรเงี้ยบางทีถ้าพูดไม่รู้เรื่องมันอาจจะต้องสักดอกนึงอาละวาดเบาๆสักดอกหนึ่งอาจจะช่วยนะ
อืมอืม อืมอืม
เพราะว่าพี่ก็เป็นแนวควบคุมที่บ้านประมาณนึงเหมือนกันเป็นแนวแบบดุที่บ้านเหมือนกันถ้าสมมติพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นฝั่งต้นหอมแต่ว่าพี่เสริมแฟนใหม่ด้วยแล้วกันที่บอกว่าหน้างออ่ะคือรูปปากเขาคว่ำเหรอหรือว่า คือพี่เข้าใจนะถ้าคนที่หน้านิ่งๆแล้วมันดูงออ่ะ
<laughs>
อืมอืม
หรือเป็นคนทำหน้างอตลอดเวลา หงุดหงิดไปหมดเนี่ยเขาเป็นคนยังไง
คือมันเกินหน้านิ่งอะค่ะคือหน้าจะบึ้งแล้วอะค่ะ
บึ้งเพราะรูปปากโดยไม่ได้ตั้งใจมันดูบึ้งหรือว่าเขาไม่ค่อย enjoy จริงๆคิ้วมาด้วยเหรอ
คิ้วมาด้วยอะ
อันเนี้ยคนกลางจะต้องเป็นคนจูน
ใช่อืม
เราเคยเจอสถานการณ์นี้เหมือนกันที่แบบไม่ปลื้มแฟนเก่ามากกว่า
อืม อืม อืมอืม
พอเราเข้าบ้านก็จะนิดหนึ่งซึ่ง
ทำไมเดินเหมือนเดาออกเลยว่าคนไหน
อะไรอ่ะ
ไอ้
เปล่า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 
แล้วก็แบบว่า เรารู้สึกว่าคนกลางต้องจูน
ใช่
เพราะว่าพอเรารู้ว่าชอบคนเก่ามากแต่อย่าให้เขารู้เลยนะว่าที่บ้านชอบคนเก่ามากกว่าเพราะอย่างพี่พอพี่รู้ปุ๊บพี่ก็มีกำแพงนิดนึงเลยอะ
อืม
เหมือนผู้ใหญ่ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยพี่จะมีนิดนึงฉะนั้นอย่าให้เขารู้แต่แอบสอนเขา
อืม
ยิ้มสิอะไรเงี้ยเพราะยังไงเด็กอะสั่งที่เด็กง่ายกว่า
พี่ว่าหนูอ่ะต้องเป็นคนค่อยๆเปลี่ยนแฟนใหม่เขาทำไมถึงหน้างอกับผู้ใหญ่พี่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนิสัยพื้นฐานเวลาเราจะเข้าหาผู้ใหญ่อย่างน้อยยิ้มแย้มก็ยังดีอ่ะไม่คุยไม่เป็นไรแต่ยิ้มให้มันดูหน้าเป็นมิตรอ่ะมันน่าจะดีสำหรับตัวเขาอะไรนะ
ฝั่งที่หน้างอเป็นผู้ใหญ่บ้านหนูอะค่ะ
ฝั่งหน้างอเป็นไง
อ๋อฝั่งหน้างอก็ให้เขาพยายามเข้าหาเยอะๆของแบบนี้ต้องใช้เวลาสำหรับแฟนใหม่
ก็บอกว่าเออหน้าเขาเป็นอย่างนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ถ้าแฟนเก่าไม่จบสักทีอาละวาดแล้วอะไรเงี้ยปล่อยข่าวไหมล่ะ
ตาย
มีคนอื่นมันมีชู้
อ๋อ
เลวไปอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็เป็นอิซาเบลล่าเหมือนกันถ้าเป็นพี่หอม ยกช่วงแรก
ไม่โยนความผิดอย่างนั้นบอกว่าเขาตายดีกว่าเขาตายไปแล้ว
อ่า แรงกว่ามีชู้อีก
เขาตายแต่เขาไม่ผิดไงตายเป็นอุบัติเหตุ
อ่ะอันนี้ก็ใช้แล้วก็ใช้ใช้ไม่ได้ก็กองไว้ไอ้เรื่องแบบใส่ความอ่ะอืม
ใช้ไม่ได้
อะไรลูกก๊อฟ
คนที่ดีที่สุดที่คิดว่าน่าจะได้
อย่ามา คือเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันคือจริงจริงๆข้อแรกพี่ขอถามเพิ่มนิดนึงได้ไหมฮะว่าหนูสนิทกับคนในบ้านแค่ไหนคนในบ้านแก๊งเนี้ยมีความจำเป็นที่หนูต้องเก็บไว้แค่ไหนตอบพี่หน่อยค่ะ
ก็อยู่บ้านรั้วเดียวกันเลยอะค่ะ
แล้วจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องแคร์เขา
ก็โตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โตมาด้วยกันไม่ได้หมายความว่าต้องแคร์นะพี่ว่า
เรา
<laughs> คือโตมาด้วยกันเราอาจจะไม่ชอบกันก็ได้ไงความสัมพันธ์ของเราสมมติว่าไม่มีผู้ชายตัดเรื่องแฟนไปก่อนเราเป็นความสัมพันธ์ที่ดีไหมกับคนในบ้าน
ดีนะคะถ้าไม่รวมเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่
อ่ะโอเคงั้นกลับมาที่คำถามของหนูข้อแรกทำยังไงให้ move on ทำยังไงให้เขา move on เรา move on เลยค่ะ
อืม
เราใช้ชีวิตของเราไปเลยเพราะว่าข้อแรกน้องหนูต้องขีดก่อนว่านี่เป็นความสัมพันธ์ของหนูกับแฟนใหม่แล้วมันอาจจะไม่ได้จบแค่แฟนใหม่คนนี้ถ้าที่บ้านมีนิสัยหวังดีเกินความจำเป็นเราต้อง move on ไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเขาจะ move on ตามเราเองหนูนึกออกไหมคะเขาจะขุดอดีตแค่ไหนหนูต้องไปกับปัจจุบันค่ะไปเรื่อยๆหนูก็
ค่ะ
move on ไปเลยมากับแฟนใหม่ใช้ชีวิตเป็นปกตินึกออกไหมอันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องแรกก่อนคราวนี้ในส่วนของเรื่องของการที่จะแบบว่าให้แฟนใหม่กับญาติเข้าหากันอะพี่ว่ามันจะกลับมาที่คำถามพี่ว่าแล้วมีความจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้
เหมือนจะเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหม
นึกออกไหม
ใช่ค่ะเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันลุงป้าน้าอาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดังนั้นคือถ้ามันหนูรู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวใหญ่อยากที่จะให้เขาสนิทกันประมาณนึงพี่ว่า ต้องจูนทั้งสองฝ่ายและต้องใช้เวลาก่อน อาจจะต้องบอกกับแฟนเราก่อนว่า เธอที่บ้านฉันเป็นแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเข้าบ้านเมื่อไหร่อ่ะเตรียมใจไว้ก่อน แต่ว่าฉันก็ยังแบบรักที่บ้านไง ฉันก็เลยแบบว่าเออนั้นขอหน่อยได้ไหมอย่างน้อยที่บ้านก็ถ้ามาที่บ้านอ่ะพยายามหน่อยละกันสักชั่วโมง2ชั่วโมงหรือถ้านั่งกินข้าวกันก็พยายามหน่อย
อืม เขาอายุเท่าไหร่อ่ะแฟนใหม่อ่ะ
แฟนใหม่อายุ22ค่ะ
ผู้ชายเด็กจะเข้าไม่ถูก
ไม่เข้าใจเพียงแต่ว่าอันเนี้ยถ้ารู้สึกว่าที่บ้านสำคัญขนาดนั้นไงแต่ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าถ้าเป็นพี่เลยนะอยู่ถ้าเป็นอายุวัยเนี้ย
เออ เออ อ่า
อยู่กับผัวค่ะอยู่กับแฟนค่ะ
ใช่ค่ะ ด้วยค่ะ
แล้ว
<laughs>
ด้วยคนค่ะ
move ฉัน move on ไปเลยค่ะฉันก็ move on ของฉันไปค่ะแล้วที่
ใช่ ใช่
เออ
บ้านมันจะเป็นยังไงก็ตามปล่อยเขาไป
บ้านก็ส่วนที่บ้าน
ถูกต้องคือบางครั้งอ่ะหนูนึกออกไหมว่าคำถามบางคำถามอ่ะมันน่ารำคาญแต่มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นน่ะ มันเป็นคำถามที่เหมือนแบบเขาก็รู้แหละว่าเราเลิกกันแล้วแต่มันเหมือนวิธีเดียวที่เหมือนเขาคุยกับเราได้อะผู้ใหญ่อะหนู
หาเรื่องคุยนะ
ไม่มีอะไรจะคุยอะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะคุยเรื่องนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคือถ้ารำคาญคำถามเหล่านั้นพี่ว่าก็คือแบบฟังหูไว้หูอันนี้สำคัญนะ
แต่พอเราคบกับแฟนนานๆเดี๋ยวเขาจะยอมรับไปเองแต่
ไม่
ใช่ต้องใช้
ทีนี้มัน 8
ถูกต้อง
เวลาต้องใช้เวลา
เดือนไงก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นน่ะ
ถูกต้อง พี่
มีคนบอกให้ยิ้มเฉยๆแล้วไม่ต้องตอบ
จริงหรือไม่อีกอันหนึ่งที่พี่
อืม
ยิ้มเฟกๆไปเลย
นึกออกอะ ใช่อีกอันหนึ่งที่เรานึกออกถ้าเป็นเรานะถ้าเป็นแบบสมมติแบบเซาซีอยู่ได้อะ
อืม อืม เซาซีอ่ะ
ถ้าไม่อยากตะโกนอะร้องไห้
โหร้องใส่เลยใช่ไหม
แบบนิ่งแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แล้วร้องไปเลย
เออ ให้รู้
ไม่ต้องบอกด้วยไม่แบบไม่แล้วก็ผู้บอกเขาหันไปบอกยายว่าไม่พูดชื่อเขาอีก
ไม่
ทีเดียว
แล้วยายช็อกเข้าโรงพยาบาล
ดีดี
ครั้งเดียว
ดี
แค่นี้ไม่ต้องบอก
อาจจะจบ อาจจะจบ
ไม่ต้องบอกว่าเพราะอะไร
ก็คือมี
อืม
action ให้เขารู้ว่าอย่าถามเรื่องนี้
ไม่ไหว
ดีปะ
ลองเอาไปเลือกใช้ดูนะ
พุธทอล์คพุธโทอย่าลืมโทรนะ